อะไรนะ เมีย
ใช่ค่ะ เราสองคนเพิ่งได้กันเสร็จเมื่อกี้เลยค่ะ
นี่ตี้ ทำไมผู้หญิงคนนี้ถึงพูดจาต่ำๆแบบนี้เนี่ย
นี่คิดจะเทกันง่ายๆแบบนี้เหรอ
หมายความว่าไง
ฉันท้อง โห นี่บ้านพี่ตี้เหรอคะ ใหญ่มากเลยอะ
ไม่ขนาดนั้นหรอกครับ งั้นเดี๋ยวเราไปนั่งก่อนไหม
แล้วนี่ พี่ตี้อยู่บ้านกับใครเหรอคะ
อ๋อ พี่สาวนะครับ
อ๋อ แล้วตอนนี้พี่สาวพี่ตี้ไม่อยู่บ้านเหรอคะ
อืม ตอนนี้น่าจะออกไปทำงาน
รวยขนาดนี้จะปล่อยให้หลุดมือไม่ได้ เสร็จกูแน่ เออ ไม่อยากขึ้นไปดูห้องนอนพี่ตี้จังเลยค่ะ
เออจะดีเหรอครับ
ดีสิคะพี่ตี้ นะนะนะ
ครับครับไปกันครับ เดี๋ยวเรารีบแต่งตัวกันก่อนดีกว่า พี่ว่าพี่สาวพี่น่าจะใกล้กลับมาแล้ว
โอเคค่ะ
ผู้หญิงคนนี้คือใคร
สวัสดีค่ะ นี่พี่สาวพี่ตี้ใช่ไหมคะ หนูชื่อเมย์นะคะ เป็นเมียของตี้
อะไรนะ เมีย
ใช่ค่ะ เราสองคนเพิ่งได้กันเสร็จเมื่อกี้เลยค่ะ
นี่ตี้ ทำไมผู้หญิงคนนี้ถึงพูดจาต่ำๆแบบนี้เนี่ย
พี่แอมใจเย็นก่อนนะครับ
ฉันเย็นไม่ไหวหรอกนะรีบพาอีนางผู้หญิงคนนี้ออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะออกไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้ออกไป
ไปเองก็ได้ค่ะ ไปก่อนนะคะพี่ตี้
นี่แกไปรู้จักผู้หญิงคนนี้มาจากไหน
จากในแอปอะครับ
ทำไมแกโง่แบบนี้เนี่ย แล้วถ้าแกโดนหลอกจะทำไง ฮะ นี่เธอ เข้าบ้านคนอื่นเขาแบบนี้ได้ไง
ทำไมฉันจะเข้าไม่ได้ ตี้อยู่ไหน
แล้วเธอมีธุระอะไรกับตี
อ้าว เมย์มีอะไรอ่ะ นี่เราก็เลิกคุยกันไปตั้งนานแล้วนะ
นี่คิดจะเทกันง่ายๆแบบนี้เหรอ
หมายความว่าไง
ฉันท้อง แล้วอย่ามาบอกว่าฉันท้องกับคนอื่นนะ รับผิดชอบฉันด้วย
แล้วฉันจะเชื่อได้ไงว่าเธอท้องจริง
ถ้าแกไม่รับผิดชอบเนี่ย เจอดีแน่ คอยดู
สบายจังเลยนะเนี่ยเหรอคนท้องถามจริง
ทำไม ทำไมจะเป็นงี้ไม่ได้ ก็ท้องมันอ่อนอยู่อะนี่จะมาจับผิดอะไรฮะ หลบไปจะเข้าห้องน้ำ โอ๊ย อีนี่ หาเรื่องกันเหรอวะ
ทำไมลุกขึ้นมาเร็วจังล่ะ ไม่ปวดท้องเหรอ
เออ นี่แกต้องการอะไรฮะ
พิสูจน์ความจริงสิ ว่าแกท้องจริงไหม
ใจเย็นก่อนนะพี่แอม อย่าไปแกล้งเมย์เขาเลย
ฉันไม่ได้แกล้งฉันแค่อยากรู้ความจริง
เอาสิ จะให้พิสูจน์ยังไงว่ามา
ตรวจฉี่
เออ
เอาสิ
ฉัน ไม่ปวดฉี่อะ
เอ้าแล้วเข้าไปทำไมตั้งนาน หรือว่ากำลังคิดหาวิธีอยู่ฉันมีวิธีนะไปตรวจที่โรงพยาบาล จะได้จบจบ
ก็ฉันบอกว่าท้องก็คือท้องสิจะอะไรนักหนา
ก็ไปโรงพยาบาลไง ถ้าท้องจริงเนี่ยก็จะได้ฝากครรภ์ไปเลย เอาไง ว่าไง
เออ
นี่หล่อน ฉันสามารถแจ้งความจับหล่อนได้เลยนะข้อหาหลอกลวงทำให้เกิดความเสียหายถึงน้องชายฉันจะโง่นะแต่ขอโทษทีนะพี่สาวอย่างฉันเนี่ยฉลาด ไปคุยกันที่โรงพัก เชิญ
เดี๋ยวสิคุยกันดีๆสิไม่เห็นต้องไปโรงพักเลยอ่ะ
เชิญ อย่าให้ฉันต้องหมดความอดทน แกไปด้วย โง่จริงๆเลย ไปสิ